คิดถึงจัง คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขาคิดถึงคุณเหมือนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่า ในทุกพลังงานความรักนะคะ รักทางไกล รักออนไลน์ คนคุย รักที่กำลังมีประเด็น หัวใจคนรอ หรือความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบไป เรามาดูกันว่า คนคนนั้นเขากำลังคิดถึงคุณหรือเปล่า คิดถึงเขา คนที่คุณอยากจะรู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นเป็นยังไง และความรู้สึกนั้นตรงกันหรือเปล่า คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ และเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน Nine of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน กำลังมีคนนำความรักมามอบให้กับคุณ อัศวินคนนี้ถือถ้วยมาให้คุณ ถือความรักเข้ามาให้คุณ Ace of Wands แปดไม้เท้า การ growing grow up การพัฒนาความสัมพันธ์ ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู Two of Wands คู่ชีวิต คนที่มีทัศนคติไปในทางเดียวกัน คนที่มีความเข้าใจกัน คุณกับเขาพูดคุยกันด้วยความเข้าใจ คุณมีความรู้สึกว่าคุณกับเขามีความเข้าใจกันได้อย่างลึกซึ้งพอสมควร The World ความสุข The World คือความสุข คือการเติมเต็มในเรื่องของความรัก การเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไป ความรัก ความสุขที่คุณมองหา Ace of Cups หนึ่งดาบ ไอ้หนึ่งถ้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อืม หวานเชียว พลังงานความรักรอบนี้หวานมากนะคะ ราชินีถือเหรียญ Queen of Pentacles ชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกร Ace of Wands การเริ่มต้นความสัมพันธ์ การปรับความเข้าใจ การพูดคุยและการเลือก Five of Swords ห้าดาบ อีโก้อัตตา การไม่ยอม การเอาชนะค้าขานซึ่งกันและกัน หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญคือรางวัล หนึ่งเหรียญคือสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น หนึ่งเหรียญคือสิ่งที่คุณรอคอยเช่นเดียวกัน Six of Pentacles คนใจดี การเติมเต็มซึ่งกันและกัน การขอโทษ การให้โอกาสนะ การขออภัย ไพ่ปิดท้ายสำรับเป็นไพ่ Nine of Cups ไพ่ใบนี้คือไพ่เก้าถ้วยบ่งบอกถึงความพึงพอใจในความสัมพันธ์ พลังงานความรักออกมาดีมากๆ สำหรับรักทางไกล รักออนไลน์ หรือคนที่คบหากับชาวต่างชาติอยู่ พูดคุยกับชาวต่างชาติอยู่ ขอแสดงความยินดีด้วย ความสัมพันธ์ของคุณนั้นเป็นไปในทางที่ดีมาก และเขาก็กำลังคิดถึงคุณมากๆ เช่นเดียวกัน ส่อง ส่อง ต่างคนต่างส่องนะในความสัมพันธ์นี้ ก็เรียกว่าทุกๆความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาก็ต้องบอกว่าส่องค่ะ คู่รักของคุณในทุกๆความสัมพันธ์ส่องคุณ เฝ้าดูคุณ ส่องคุณเฝ้าดูคุณ และในความสัมพันธ์ระหว่างความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกล รักออนไลน์นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่คุณคุยกับคนไกลๆ หรือไปถึงชาวต่างชาติ ความสัมพันธ์นี้กำลังพัฒนาขึ้น แปดไม้เท้าคือการพัฒนาความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์นี้สามารถพัฒนาไปจนถึงขั้นเป็นคู่ชีวิตได้เลยทีเดียว ขอแสดงความยินดีด้วยกับการพบเจอ soulmate สอง สองไม้เท้ากับไพ่ The World และถ้วยบ่งบอกของการพบเจอ soulmate นี่คือพลังงานความรักของ soulmate คนโสด คนที่หยุดโดยลำพัง ราชินีถือเหรียญบ่งบอกถึงการที่คุณดูแลตัวเอง รักตัวเอง กลับมาสนใจดูแลตัวเอง หลังจากที่คุณผ่านความเจ็บปวดมา และวันนี้คุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว และเป็นคนโสดอยู่ ในวันนี้คุณค่าของคุณนั้นมากมายพอที่พลังงานจักรวาลจะส่งมอบความรักมาให้กับคุณ กำลังมีใครบางคนเข้ามารักคุณ นำความรักมามอบให้กับคุณ ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนโสด คนที่ไม่มีแฟน และอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่ความรักของตัวเองจะมาถึงสักที คนโสดที่ผ่านมาพบคลิปนี้ขอแสดงความยินดีด้วย ความรักของคุณกำลังจะเริ่มต้น ใครที่โสดมานานที่คิดว่ามีกำแพง ครั้งนี้คนคนนี้จะขี่ม้าถือถ้วยมาเพื่อที่จะพังกำแพงของคุณ ขอแสดงความยินดีกับคนโสดด้วย คนโสดที่พบคลิปนี้ จากนี้ไปคุณจะไม่โสดแล้ว และสำหรับความรักที่มีประเด็น หรือความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบลง อีโก้และอัตตายังคงเต็ม สำหรับคนรักที่กำลังมีประเด็นอยู่ ต้องเรียกได้ว่าต่างคนต่างยังรู้สึกโกรธกันอยู่ ยังไม่อยากจะ ยังไม่หายจากความโกรธ หรืออีโก้อัตตานั้นยังมีเต็ม แต่ว่าในขณะที่ต่างคนก็ต่างต้องการการให้อภัยและการขอโอกาส จริงๆแล้วคุณทั้งคู่อยากจะมาขอโทษกัน อยากจะมาให้โอกาสกัน อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะพูดคุยกันดีๆ แต่ติดที่อีโก้และอัตตา จึงทำให้ไม่มีใครพูดสักที ไม่มีใครกล้าทำในสิ่งนั้นสักที ก้าวข้ามความเป็นตัวเองไม่ได้ จึงทำให้ความสัมพันธ์ยังคงเป็นแบบนี้อยู่ ก็สำหรับคนรักที่กำลังมีประเด็น หรือคนรักที่เพิ่งจบความสัมพันธ์กันไป ถ้าหากว่าคุณยังรักกันอยู่ ขอให้คุณก้าวข้ามความเป็นตัวเองมาให้ได้ อีโก้อัตตาไม่จำเป็นเลยในความรัก หนึ่งคนที่รอที่จะให้อภัยอยู่เสมอ หนึ่งคนที่เคยเติมเต็มมาให้คุณตลอด เขากำลังคิดถึงคุณ หนึ่งเหรียญ การขอโทษการให้โอกาส สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น กำลังรอคุณทั้งคู่อยู่ รักที่มีประเด็น หรือรักที่เพิ่งจบกันไป ขอให้คุณก้าวข้ามตัวเองให้ได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ